รองขวัญคะอย่างเมื่อกี้นี้นั่นก็เกริ่นว่าเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า romance scam นะคะว่าวิธีการเป็นยังไงแล้วก็หลายคนก็พอที่จะรู้แนวทางแล้ว
ค่ะ
พอจะป้องกันตัวเองได้
อือหือ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมาในรูปแบบของ hybrid scam ฟังดูแล้วมันมีความซับซ้อนอยากให้รองขวัญอธิบายให้มันเห็นภาพชัดเจนนิดนึงค่ะว่าความแตกต่างระหว่าง romance scam กับ hybrid scam เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
จริงๆ Hybrid Scam อะค่ะก็เริ่มต้นมาจาก Romance Scam เหมือนกัน จริงๆขวัญโดยสรุปตัวเองขวัญเองทำวิจัยเรื่อง Romance Scam ด้วยนะคะ
อ๋อพอดีเลยค่ะค่ะ
พอดีเลยค่ะ <laughs> ก็จริงๆก็เป็นอาจารย์ด้วยนะคะ ก็ทำวิจัยเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
พอพูดถึง Romance Scam นะคะ ตัวขวัญเองอย่างในงานวิจัยขวัญเองเนี่ยขวัญแตกออกมาเป็น3ประเภทหลักๆนะคะ
อืมค่ะ
ประเภทแรกก็คือหลอกให้รักแล้วโอนเงิน
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราได้ประชาสัมพันธ์ 18 กลโกงของมิจฉาชีพไปนะคะ
ค่ะ
หลอกให้รักแล้วโอนเงินเนี่ยเราก็จะได้ยินกันบ่อย หลอกให้รักให้เชื่อใจจะส่งของมาให้จะบินมาหานะคะ
อืมอืม
แล้วก็มีอุบัติเหตุหรือว่ามีค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่เราจะมาคุยกันในเชิงลึกวันนี้ก็คือ hybrid scam นะคะ หรือหลอกให้รักแล้วลงทุน
อ๋อคือมีเป็นขั้นกว่าไม่ใช่แค่โอนเงินอย่างเดียวแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชวนให้ลงทุนด้วย
มีความซับซ้อนกว่าด้วย
ค่ะ
ค่ะ อีกประเภทหนึ่งขออนุญาตกล่าวไว้สั้นๆนะคะเผื่อจะได้เตือนพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการหลอกให้รักแล้วส่งภาพโป๊เปลือยค่ะ
ส่งแล้วยังไงคะ
ส่งแล้วเขาสามารถที่จะมาเรียกข่มขู่เอาทรัพย์สินจากเราได้
โอ
เพราะเราคงไม่อยากให้รูปภาพเราที่จะหลุดออกสู่สาธารณชน
้ ใช
อาจจะกระท่บถึงสังคมครอบครัวหรือหน้าที่การงานได้
อ๋อก็เอาภาพนั้นมาข่มขู่เรา
ค่ะอันนี้ก็ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ดูแล้ว3รูปแบบที่รองขวัญพูดถึงเนี่ยคือเริ่มต้นจากการหลอกให้รักก่อน
หลอกให้รักให้เชื่อใจทีนี้ค่ะคุณหญิงขวัญไม่อยากให้ไปโฟกัสว่าเราหลอกให้รักในเชิงชู้สาวอย่างเดียว
ค่ะ
บางทีคนเราต้องการความรักนะคะ
อ่า
เราก็อาจจะหลอกให้เชื่อใจเป็นเพื่อนสนิทนะคะเป็นลูกหลานที่เข้ามาหวังดีต่อเรานะคะ
อ๋อ
เราต้องยอมรับว่าในปัจจุบันสังคมมันรู้สึกว่าถึงแม้จะมีคนรอบกายเยอะแต่ลึกๆบางคนก็ยังรู้สึกเหงาอยู่
อ่าใช่ใช่
อยากให้มีคนแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวันเขาก็ใช้ช่องทางตรงนั้น
ค่ะ
ทุกคนอยากโดนรักค่ะไม่ได้อยากโดนหลอกวันนี้เราก็ต้องออกมาเตือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หลอกให้รักหลอกให้เชื่อใจหลอกให้ไว้วางใจนั่นหมายความว่ามันไม่ได้ออกในเชิงของวัยหนุ่มสาวอย่างเดียวแต่สำหรับผู้สูงอายุก็มีโอกาสที่จะโดนแบบนี้เหมือนกัน
ก็มีโอกาสใช่